สวัสดีครับ อีสานบ้านข่อยกับผม ผ่อน... Channel ครับผม มื้อนี้ผมก็มี เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากแฟนๆเนาะครับเนาะ ครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมไปพี่น้องไปเบิ่งครับผมว่าเกร็ดความรู้นั้นคือหยังครับผมไป เอาละครับ นี่มาฮอดต้นมะฮุ่งแล้วครับ นี่คือ ต้นมะละกอหรือว่าต้นบักฮุ่งครับ ต้นบักฮุ่งครับนี่เบิ่ง นี่ครับ ลักษณะมันจะมีแบบนี้นะครับเนาะ ลักษณะมะละกอมันจะมีตาห่างครับผม ตาห่าง ตาห่างตาถี่แบบนี้ครับ นี่ครับ มีตาถี่ครับผม ตาถี่มันก็สิ มีสลับกันไปครับ นี่ก็คือ เป็นหยังมันจะเป็นแบบ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนาะ คันตาห่างก็คือครับ ช่วงหน้าฝนครับ น้ำจะเยอะ นั่นเวลาการเจริญเติบโตมันจะ เร็วครับ มันตามจะห่างครับ พอมาถึง ตาถี่ครับผม ตาถี่นี่ตาถี่ครับ มันจะเป็นหน้าแล้งเนาะครับเนาะ หน้าแล้งนี่ น้ำมันจะน้อยครับ มันก็การเจริญเติบโตมันก็จะช้าครับผมนี่แหละครับ คือเกร็ดความรู้เกี่ยวกับต้นมะละกอนะครับเนาะหลายท่านอาจจะเห็นว่าเออ ทำไมต้นมะละกอมันเป็นแบบนี้ครับ มี ตาถี่ตาห่างและมีแบบปองน้อยปองใหญ่นะครับว่าลักษณะสังเกตเบิ่งครับ มันจะมีแบบน้อยแบบใหญ่ไหม
พี่
แบบน้อยแบบใหญ่
พี่หนูเห็นต้นมะละกอต้นนึงมันอยู่หน้าบ้านนะพี่ไปดูให้หนูแน่
มันมีที่ไหนแล้วมีอยู่สองต้นหลังบ้านเนี่ยมีอ่ะ
มีพี่ลองเดินไปดู
ไหนไปดูถ้างั้นไปดูไปไป
เออไป ไป นั่นน่ะนั่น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 
ไหนต้นไหนต้นไหน ไหน
นี่ พี่
อ่ะต้นนี้เหรอ
ใช่
ไหนเนี่ย
อันเนี้ยมันได้รับน้ำน้อยหรือมันได้รับน้ำมากนะ
อ๋ออันนี้เลยมันไม่ใช่หน้าแล้งไม่ใช่หน้าฝนหรอก
ใช่
อันนี้น้ำมันท่วมมันตายแล้วเนี่ย <laughs> ดูดิดูก่อนนี่
อืม
มันตายแล้วน้ำท่วมไม่ใช่หน้าฝนหน้าแล้งน้ำท่วมมันตายแล้ว
โอ้พี
ไปเถอะโอ้ถามอะไรไม่เข้าท่าได้ก็
่
โบ๊ะให้